สวัสดีครับพบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นสุดยอดรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งทรง พี พี วี วันนี้เป็นเจ้าตลาดที่การันตียอดขายอันดับหนึ่งมายาวนานนะครับไม่มีใครไม่รู้จักรุ่นนี้เลยและบอกเลยครับวันนี้เจ้าตัวนี้คือ Fortuner ที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดชั่วโมงนี้ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบเก้า Toyota Fortuner Diesel สองจุดสี่ วี Auto ใหม่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตร จั่วหัวมาอย่างนี้เลยนะฮะ Fortuner ที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดอยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมแล้วครับเพราะว่าคันนี้มีหมายเหตุเล็กน้อยนะฮะคันนี้ถ้าใครจำกันได้เคยเข้ามาที่ร้านเราแล้วเมื่อสองปีที่แล้วนะฮะเจ้าของคนล่าสุดนี้เป็นผู้ที่ชื่นชอบการเล่นรถมือสองนะวันนี้ก็มาขายเราแต่ว่าหาเล่มทะเบียนหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะจนสุดท้ายยอมแพ้ครับคันนี้ก็เลยมีการคัดเล่มทะเบียนใหม่แทนเล่มสูญหายนะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะเป็นหมายเหตุนะเล่มทะเบียนไม่ใช่เล่มเดิมเป็นเล่มใหม่คัดมาใหม่นะแต่ตัวรถเนี่ยสภาพบอกเลยนะยอดเยี่ยมเหมือนเดิมสภาพแทบไม่ต่างจากสองปีที่แล้วที่เอาไปเลยนะฮะตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ วี ขับสองล้อเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดแล้วนะฮะคันนี้เลยรถใหม่ป้ายแดงนั้น หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเป็นโมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า แท้ครับรถบ้านสองมือรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับปกติท้องตลาดทั่วไปรุ่นนี้เขาขายกัน แปดแสน กว่านะฮะ แปดแสนห้าหมื่น แปดแสน ปลายเนี่ยต้องมีแต่วันนี้บอกเลยใครรับได้เรื่องเล่มทะเบียนไม่ใช่เล่มเดิมฟังราคาแล้วเล่นได้กะว่าใช้ยาวๆใช้ยาวๆแล้วค่อยขายไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาขายต่อมากนักเล่นได้นะครับราคาช่วงท้ายบอกเลยถูกกว่าท้องตลาดเอาเปิดราคากันเลยดีกว่านะปกติ walk in ราคาหน้าร้านตัวนี้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ลดให้เลยเหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะมีดียังไงไปดูกระจังหน้าครับปี สองพันสิบเก้า แท้เป็นโครเมียมสามชั้นสวยๆแบบนี้เลยโลโก้สวยใหญ่เด่นเต็มฝ่ามือเลยไฟหน้าโคมโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกให้ในตัวโคมไฟสวยใสปิ๊งเลยนะฮะ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสปิ๊งปิ๊งดูดีมีไฟตัดหมอกในตัวคิ้วโครเมียมสวยๆ ฝากระโปรงมีสะเก็ดหินนิดหน่อย แต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดตามสไตล์รถใหญ่ต้องมีกันบ้างมาด้วยสีขาวมุกสวยๆเลยสภาพสีสันยังใช้ได้ยังดูดีเคาะไปจัดว่ายังบางยังใสกันชนสีสันครับสวยมาก หน้าออกไปสองปีที่แล้วยังไงกลับมาอย่างนั้นเลยนะฮะสวยๆเนียนๆเลยนะครับดูแล้วท่อนหัวบานสบายๆไม่ต้องยุ่งอะไรช่วงล่างด้านหน้ามุดลงไปครับ เดิมหมดครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอะไรนะครับ ภาพรวมแถบซ้ายกันต่อสีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยสภาพใกล้เคียงมากตอนที่เขาซื้อจากเราไปเมื่อสองปีที่แล้วริ้วรอยใหญ่ๆดูแล้วไม่มีอะไรต้องทำ เคาะไปยังบางยังใสยังดูดี นะผิวพรรณถือว่ายังดูดีมีบันไดของเดิมโรงงานมาให้ มือจับมีโครเอ่อเป็นตัวอะไร Smart Entry มีเบ้ารองกันรอยให้ด้วย มีฟิล์มมีกันสาดให้มาเรียบร้อย กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวเท่ๆขึ้นมาแล้วตัวยึดแหลกหลังคามีให้เรียบร้อยเสาอากาศครีบฉลามหลังคาก็สวยนะเคาะไปยังบางยังดูดีมากล้อกันต่อนะ รุ่นนี้ดิสเบรกสี่ล้อแล้วด้วยโอ้โหสุดยอดปีสิบเก้าได้ดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะแล้วแม็กสวยมาก หน้าเงาร่องสีเทาเข้มแม็กสวยๆเลยเนียนๆเลย ไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีถลอกอะไรเลยครับได้ยางมิชลินเบอร์สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะฮะปียางก็โอ้โหใหม่มาก เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อต้นปีนี้เองขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะฮะดอกสวยดอกเต็มดอกลึกอีกสามปีสบายๆฮะซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อสุดท้ายหน้าซ้ายไม่ใช่ล้อหน้าซ้ายสวยสมบูรณ์ดีไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลอกอะไรทั้งนั้น เนียนๆเลยพี่น้องเอ้ยยางมิชลินขอบสิบแปด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ปีสองพันยี่สิบสี่ นะดอกเต็มๆลึกๆคมๆโอ้โหคุ้มมากนะใครได้ไปคุ้มจริงๆซุ้มล้อสวยเดิมหมดไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ถ้าโครงสร้างกันต่อประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วนะครับ ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครับ เสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกด้านในน็อตเดิมหมดไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะ เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบซอกในแห้งสนิทเดิมหมดน็อตแก้มเดิมหมดไม่มีถอดไม่มีขยับครับอ่าด้านหลังมีสปอยเลอร์มาให้เท่ๆนะฮะอ่ามีกระจกเดิมของโตโยต้าพร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้าไฟท้ายซ้ายสวยครับ ฝากระโปรงหลังสีสันเรียบร้อยนะอ่าไฟท้ายซ้ายขวาสวยสมบูรณ์เลยกันชนก็สวยเรียบร้อยเลยเรียกว่าขับเก่งนะฮะตอนซื้อจากเราไปสภาพก็แบบนี้เลยกลับมายังไงอย่างนั้นเลยนะฮะกันชนเนียนๆเลยเอามุดกันหน่อยฮะ ช่วงล่างล้ออะไรยังอยู่ดีฮะเพลาล้อ นะแชสซีสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักอะไร ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะรุ่นนี้ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าเปิดมาแล้วปั๊บ นะฮะด้านหลังก็เดิมๆตะเข็บเดิมๆแห้งๆเม็ดอาร์คสวยงามฝาโปรงหลังน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับฮะน็อตไม่เคยขยับไม่เคยถอดฮะตะเข็บซ้ายขวาแห้งๆเดิมๆสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเลยครับ แนวซิลิโคนด้านหลังเดิมจากโรงงานหมดเลยแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับแถบขวาเท่าที่ดูก็สวยมากนะครับเนียนตลอดทั้งแถบเลยเพราะฉะนั้นสรุปแล้วคันนี้งานสีไม่ต้องทำอะไรแล้วล้างตั้งขายได้เลยบันดงบันไดของเดิมโรงงาน นะมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry ฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยล้อหลังดิสเบรกแม็กสวยสมบูรณ์ไม่มีถลอกอะไรเลยยางปียี่สิบสี่มิชลินดอกเต็มๆใช้กันยาวๆแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมีกระจกข้างสีเดียวตัวรถพร้อมไฟเลี้ยว ล้อหน้าก็สวยอีกแล้วครับไม่มีถลอกอะไรเลยเนียนๆเลยพี่น้องเอ้ยมิชลินยางปียี่สิบสี่โอ้โหได้ไปคุ้มมากนะฮะขายถูกไม่พอราคายังเอ้ยยางยังใหม่อีก ได้ยางชุดนี้ไปคุ้มมาก ซุ้มล้อแชสซีสวยๆเลยครับใช้กันยาวๆประตูด้านหลังขวาเปิดมาแล้ว ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยเดิมๆไม่มีชนหนักอะไร เสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ ซอกในประตูน็อตเดิมๆไม่มีขยับน็อตเดิมๆไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไร เสาหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยนะจ๊ะ ซอกในแห้งสนิทเดิมหมดทุกจุดฮะน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลยภาษีต่อแล้วหมดปีหกแปดปีหน้าใช้กันยาวๆครับกระจกเดิมของโตโยต้าไปดูห้องเครื่องกันเลยมาดูเครื่องยนต์กันเลยนะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเกียร์ออโต้หกสปีดครับ อัตราสิ้นเปลืองก็เฉลี่ยประมาณสิบสามกิโลเมตรต่อลิตรนะฮะไมล์แท้ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรครับ โครงสร้างเดิมหมดเลยฮะ ว่าได้ความเดิมนะฝั่งขวาตัว อาร์ คมๆซอกในเม็ดอาร์คสวยๆเลยเบ้าโช้คสวยงามแห้งสนิทนะฮะมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยซับนงซับในเดิมหมดนะรูกลมคมกริบแก้มขวาสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะ คานขวาเดิมหมดเลยเบ้าโช้คสวยงามแห้งๆเลยคานขวารูคมๆรูคมๆคานหน้าด้านขวาจะมีตัว R คมๆแล้วก็ลูกศรชี้เข้าด้านในเหมือนพวก Hilux Revo เลยหัวน็อตแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบเลยหม้อน้ำเดิมของโตโยต้าฝั่งซ้ายตัว L คมๆเลยนะคานซ้ายก็เดิมหมดไม่มีงัดไม่มีแงะอะไรแบตเตอรี่เกินหกเดือนเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้ก่อนออกรถนะฮะเบ้าโช้คสวยๆแห้งๆเดิมๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรแก้มซ้ายอยู่ครบสติกเกอร์เดิมๆแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ซ้ายนะฮะ ผลิตและประกอบมีนาคม สองพันสิบเก้า เลขเครื่องยนต์ สอง จี ดี เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ จี บี ลงท้ายด้วย ศูนย์ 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 ห้า ศูนย์ แปด สาม เก้า เครื่อง สองจุดสี่ ลิตร สติกเกอร์เรียบเนียนอยู่ครบทุกแผ่นซอกในตัว L คมๆแม้แต่ฝาหน้าน็อตก็ไม่สะเทือนไม่เคยถอดสุดยอดกันร้อนยังสวยยังดูดีด้านใต้สติกเกอร์อยู่ครบนะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตเดิมไม่ขยับฝาแท้สลักโตโยต้าคมๆโอ้โหฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่าฮะไป อ่ะเครื่องยังแน่นยังฟิตใช้ได้เลยนะไมล์แท้แสนสามหมื่นโลเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับป้ายสติกเกอร์ขอบประตูยังไม่แกะเลยคิดดูได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะ แล้วได้เบาะหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยรุ่นนี้เบาะเขาจะเป็นสีช็อกโกแลตแบบนี้เลยนะฮะ อาจจะมีเหี่ยวมีย่นบ้างก็ตามธรรมชาตินะฮะรถใหญ่ปีนขึ้นปีนลงมีกันบ้างแต่ดูแล้วพ่นได้นะเดี๋ยวชิ้นนี้เดี๋ยวพ่นให้ละกันส่วนที่เหลือก็ของเดิมโรงงานหมดนะผมไม่ได้ยุ่งอะไรยังสวยยังเนียนมากๆเลย แผงประตูก็สวยใช้ได้นะเป็นของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยได้กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานลำโพง tweeter ด้วยฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็นลามีน่าขอบคุณมากนะครับด้านหลังนะฮะฟิล์มยังสวยแผงประตูยังใส ได้พรม ห้า ดี แถมมาด้วยขอบคุณมาก มีปลั๊ก power outlet สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาให้ด้านล่างด้วยนะฮะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นไอตัว power outlet สิบสอง โวลต์เนาะตัวเบาะกลางก็สวยอีกแล้วเนียนกริบเลยฮะ สภาพภายในนี่โน้ตสวยมากนะหัวหมอนสามตำแหน่งตรงกลางที่เท้าแขนมีให้เรียบร้อยเนาะ ตัวเบาะเลื่อนได้นิดหน่อย เนี่ยประมาณนี้แยก หกสิบ สี่สิบ พับตบเด้งปีนเข้าปีนออกง่ายสะดวกสบายแถวสามนั่งสบายฮะพื้นที่หย่อนแข้งหย่อนขาถือว่าสูงนะครับแผงท้ายเป็นพลาสติกสีดำยังสวยดูดีนะครับริ้วรอยดูแล้วไม่เยอะนะครับ ด้านหลังนะครับมีถาดรองมาด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมมาก ได้พรม ห้า ดี แถมมาด้วย มีที่เก็บแม่แรงอยู่ตรงนี้อุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบครันเลยนะครับมีปลั๊ก power outlet ด้านล่างมาให้อีกหนึ่งรูด้วยนะแล้วก็แผงพลาสติกสวยนะใช้ได้เลยริ้วรอยไม่เยอะมีไฟด้านบนอีกหนึ่งดวงด้านหลังมีแอร์ครบทุกที่นั่งนะฮะ ตัวเบาะพับแยก ห้าสิบ ห้าสิบ องศาการเอนถือว่าเยอะนะ เนี่ยเอนได้เยอะมากเลยหัวหมอนก็ปรับระดับความสูงได้ด้วยนะครับและถ้านั่งกันไม่เต็มนะรุ่นนี้เก็บของได้เยอะนะเพราะว่าสามารถพับได้เนาะ แล้วก็ดึงแบบนี้ นี่เด้งขึ้นง่ายๆเลยครับอย่างนี้ปึ๊บอ่าแล้วก็ตบอย่างนี้นะฮะ ดึงเด้ง พับ เกี่ยวแค่นี้เอง ง่ายๆจบแล้วเอามาขนของกันได้เต็มที่เลย พรมล่างก็ยังสวยมากเนี่ยพรมเดิมๆโรงงานยังสวยมากนะฮะตอนนี้เราถอยเบาะคนขับสุดรางนะครับแม่น่าจะให้มือจับมาซะหน่อยไม่มีมีแค่บันไดอะปีนกันเล็กน้อย ขึ้นมาแล้วนะฮะถือว่านั่งสบายมากเลยนี่ขนาดถอยเบาะคนขับสุดนี่เหลือเป็นคืบเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องความกว้างนี่สบายมากๆนะฮะมีแอร์เพดานครบทุกที่นั่งด้วยปรับความแรงแอร์ได้เองมีแอร์ออโต้มีไฟส่องสว่างด้วยนะมีมือจับให้ด้วยนั่งสบายมากเลยอ่ะ ตัวเบาะก็เลื่อนได้นิดหน่อยด้วยนะฮะแล้วก็สภาพเบาะนี่สวยเลยเนียนกริบทุกชิ้นเลยนะฮะเรียกว่าเป็นรถครอบครัวที่กว้างขวางนั่งสบายจริงๆแผงประตูหลังซ้ายก็สวยนะครับเนียนกริบเลยนะฮะฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยนะประตูหน้าซ้ายก็สวยอีกแล้ว สติ๊กเกอร์ยังไม่แกะเลยลำโพง tweeter ฟิล์มลามิน่าสวยๆเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยเบาะที่เห็นนี่ก็ของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยฝั่งซ้ายนี่สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองนั่งลองขับกันไปด้านหน้าดีหน่อยมีมือจับช่วยขึ้นลงนะก็ขึ้นไม่ยาก ขึ้นมาแล้วกุญแจหน้าตาแบบนี้ immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะหน้าตาแบบนี้เป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิมฮะ สตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์แท้ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะฮะ ก็ตามสไตล์รถใหญ่วิ่งทางไกลนะฮะ ปิดฝาท้ายก่อนนะครับฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะครับปิด ได้ง่ายๆนะครับ อ่าแล้วก็ เปิดแอร์กันก่อนได้แอร์ดิจิตอลปรับความแรงได้เจ็ดระดับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลมีแอร์ออโต้ให้แอร์เย็นสบายหายห่วงมีแอร์หน้าแอร์หลังมีครบนะฮะคอนโซลด้านหน้า จะเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกสีดำแข็งๆบางส่วนเป็นนุ่มๆ soft touch ด้านหน้ามีสะเก็ดหินหนึ่งจุด นะแต่ดูแล้วเล็กน้อยไม่เป็นสาระสำคัญขออนุญาตขายตามสภาพเอากระจกเดิมๆโรงงานไปดีกว่านะครับคอนโซลที่เหลือตรงกลางสวยเนียนกริบเลยถุงลมนิรภัยด้านหน้าสี่ใบ ที่บอกมีไหมสองหก หกใบแล้วนะ ด้านหลังไม่เห็นน่าจะหกใบนะฮะเท่าที่เห็นด้วยตาประมาณหกใบ หน้าจอเดิมโรงงานมีภาษาไทยให้เป็นระบบสัมผัสเล่น ดี วี ดี ได้ ใส่ เอส ดี card ได้มีแผนที่นำทาง Navigator ระบบสัมผัสด้วยนี่สุดยอดนะฮะ นี่ใช้งานไม่ยากนะครับ สบายๆนะแล้วก็ มีกล้องหลังให้ในตัวนะแบบนี้เลยพร้อมเส้นกะระยะ ระบบความบันเทิงอื่นๆก็ครบครันนะฮะดูก่อนได้อะไรมั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ก็มี เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีนะอ่ะครบแหละนะด้านล่าง มี power outlet มาให้ตรงนี้แล้วก็ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะครับ มีที่วางแก้วน้ำตรงกลางสอง พร้อมฝาปิดและลายไม้เรียบร้อยสวยเนียนเลยเบรกมือก็ทั่วไปตามสไตล์รถใหญ่หัวเกียร์คันเกียร์เหมือนกระบะรีโวเป๊ะเลย และก็ยังสวยดูดีด้วยเป็นเกียร์ออโต้หก speed มี manual mode เพิ่มเพิ่มลดเกียร์ได้นะฮะมีโหมดการขับขี่แบบประหยัดแล้วก็เต็มกำลัง power mode ระบบควบคุมการทรงตัวมีให้ ที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะ ด้านในโล่งๆไม่มีรูอะไรแล้ว มีแป้น paddle shift สำหรับเปลี่ยนเกียร์ที่หลังพวงมาลัยได้รุ่นนี้ยังไม่มี cruise control ให้นะฮะมีแค่ multifunction เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์โลโก้ยังสวยดูดีเลย นะวัสดุต่างๆสวยมากลายมงลายไม้สวยเนียนกริบกริบเลยครับพี่น้อง ปรับได้สี่ทิศทางมั้งลงขึ้นลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังโอเคครบกระจกไฟฟ้านี่ได้ออโต้หมดเลยครับทั้งสี่บานดีมากๆอันนี้ผมชอบ central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้าได้พับไฟฟ้าด้วยมีที่วางแก้วน้ำมาให้อีกต่างหากมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าเนาะ โอเคกระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก เจ้าของเดิมแถมกล้องหน้ามาให้เราแล้วไปตามนี้ได้เลย นะเพดานมีช่องเก็บแว่นให้นะเรียบร้อยเท่ๆแล้วก็มีไฟส่องสว่างมาให้ด้านบนคู่หนึ่ง ที่บังแดดเป็น สีเทา มีเจิมเบาๆแต่ปิดไปก็โอเคมองไม่เห็นนะครับมีไฟส่องสว่างให้ สองฝั่งเลยนะเพดานสักหลาดสีเทาสวยมากเลยครับเนียนๆเลยฮะดูดีมากๆมีแอร์เพดานครบทุกที่นั่งนะครับฝั่งซ้ายเป็นเก๊ะสองชั้นเหมือนเดิมฮะ โลโก้ Fortuner สวยๆเลยเปิดมาแล้วจะเป็น cool box เปิดให้แอร์ไหลเข้ามาได้ ส่วนด้านล่างจะเป็นเก๊ะใส่ของทั่วไปนะ ก็จะมีแฟ้มคู่มือมาให้ ครบนะฮะยังมีแฟ้มคู่มือมาให้นะครับ นะนี่คู่มือระบบนำทาง คู่มือใช้งานทั่วไปนี่มีให้ครบนะฮะ อ่ะแล้วมาถึงสาระสำคัญในวันนี้นะฮะย้ำกันอีกทีคันนี้เล่มทะเบียนหาย เจ้าของเดิมเลยต้องคัดทะเบียนเล่มใหม่ขึ้นมานะครับ แต่ตัวรถยังสภาพสุดยอดเหมือนเดิมนะ ยังดีนะครับที่เจ้าของเดิมเนี่ยเคยถ่ายรูปเล่มทะเบียนเดิมเก็บไว้ให้เรา เพราะฉะนั้นเอาไว้ดูเล่นๆได้เป็นหลักฐานว่าหายจริง เล่มเดิมอยู่นี่นะฮะ เล่มเดิมจริงๆเป็นป้ายกรุงเทพนะฮะแล้วเขาซื้อก็ย้ายไปเชียงใหม่นะอ่ะให้ดูกันเลย เดี๋ยวปิดชื่อคุณลูกค้าก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่ปิดชื่อเขาอ่ะ คันนี้นะฮะโมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า นะตอนเป็นมือแรกนี่ป้ายกรุงเทพนะฮะจดทะเบียนก็ สองพันสิบเก้า สีขาวเดิมโรงงานนะจำเลขตัวถังนี้ไว้ดีๆนะท่านผู้ชม เอ็ม อาร์ ศูนย์ จี บี ลงท้ายนะ ห้าศูนย์แปดสามเก้า นะฮะจำไว้นะ ห้าศูนย์แปดสามเก้า ทดไว้ในใจก่อน เลขเครื่อง สอง จี ดี ซี ห้าสี่สองสามสองศูนย์ ดีเซล สี่สูบ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ มือแรกเป็นท่านสุภาพสตรี มือที่สองเป็นท่านสุภาพบุรุษที่ทำเล่มหายหาไม่เจอนะครับมาจากจังหวัดเชียงใหม่ อ่ะตอนนี้เป็นป้ายป้ายเดิมเอ้ยนี่เล่มเดิมนะแต่เป็นป้ายเชียงใหม่ป้ายเดิมนะฮะเหมือนเดิมฮะเลขท้ายตัวถังลงท้ายด้วย ห้าศูนย์แปดสามเก้า เลขเครื่องยนต์ลงท้ายด้วย ห้าสี่สองสามสองศูนย์ เหมือนกันนะแต่อันนี้เป็นชื่อเจ้าของคนที่สองคนล่าสุดแล้ว นะ อ่ะ หน้าสิบแปดก็อยากให้ดูแต่ไม่รู้เบลอภาพเขาได้เปล่านะ เดี๋ยวผมปิดชื่อให้แล้วกันฮะ นะก็โอนกรรมสิทธิ์จาก Toyota Leasing เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ย้ายจากกรุงเทพย้ายไปเชียงใหม่เรียบร้อยอันนี้คือเล่มที่หายไปนะมีใบแจ้งความให้ดูนะเป็นก๊อปปี้นะฮะ ใครอยากดูภาพชัดๆก็ทักฝ่ายขายมาเล่มปัจจุบันตอนนี้กำลังเอาไปย้ายเข้ากรุงเทพเปลี่ยนป้ายเป็นกรุงเทพให้มาเล่มปัจจุบันครับนี่ปั๊มประทับตามุมขวาบนนี่เลยแทนฉบับเดิมที่สูญหายปีผลิต สองพันสิบเก้า ครับป้ายเชียงใหม่ จดทะเบียนสิงหาคม สองพันสิบเก้า สีขาวเดิมโรงงานเลขตัวถังลงท้ายด้วย ห้าศูนย์แปดสามเก้า เลขเครื่องยนต์ลงท้ายด้วย ห้าสี่สองสามสองศูนย์ ดีเซล สี่สูบ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าไปลองขับกันเลยฮะไปนี้ สองจุดสี่ ลิตร ดีเซล เครื่องตัวเดียวกับรีโว ออกตัวไปโอ้โหพละกำลังเหลือๆพุ่งเลยครับพี่น้อง เฮ้ย สองจุดสี่ ก็พอแล้วนะไม่ต้องถึง สองจุดแปด หรอก สองจุดสี่ ก็พุ่งมากแล้วเนี่ยเบรกจึกช่วงล่างแน่นเลยเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายห้องโดยสารกว้างครับเหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวสายท่องเที่ยว พวงมาลัยก็พอดีพอดีแน่นๆ firm ๆกระชับจับแล้วมั่นใจนะไม่เบาจนเกินไปเรียกว่าขับทางไกลมั่นใจแน่นอนนะมีกล้องหลังให้ในตัวเสร็จสรรพอ้าวงเลี้ยวกันหน่อยรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้เรื่องความคล่องตัวเป็นอย่างไรไปดูเลยมา ปั๊บ ไปเลยโอ้ยวงเลี้ยวแคบนะเอ้ยแคบมาก นะทีเดียวผ่านไหมเนี่ย <laughs> ตะกี้พุ่งแรงมานิดนึง พ้นไหมอ่ะ พ้นปะ พ้นพอดีเลย <laughs> เอาเบาๆอีกรอบหนึ่งตะกี้เหวี่ยงแรงไปนิดหนึ่งเลยเสียวๆหน่อยนะแต่ถ้าค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบโอเคอันเนี้ยแคบมากนะอ่าโอเคถ้าประมาณเนี้ยสบายนะครับเรียกว่าความคล่องตัวก็ใช้ได้แม้ว่าจะเป็นรถไซส์ใหญ่เนาะ แล้วก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะเรื่องความอึดถึกทนอะไรถูกกินง่ายอยู่ง่ายนะฮะกลไกง่ายไม่ซับซ้อนเป็นรถยอดนิยมมหาชน เพียงแต่วันนี้ติดนิดเดียว เล่มไม่ใช่เล่มเดิมนะแต่ราคาบอกเลยวันนี้ขายถูกแบบตลาดแตกแน่นอนใครดูคลิปนี้จบต้องวิ่งแล้วนะช้าหมดอด ราคานี้ไปฟังกันเลย Fortuner สองพันสิบเก้า ดีเซลฮะ สองจุดสี่ วี Auto ขับสอง เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะฮะคือรุ่นนี้ขายดีที่สุดแล้วนะบอกสำหรับคนที่ใช้งานทั่วๆไปไม่ได้ต้องการจะไปบุกป่าฝ่าดงไม่ต้องการจะไปออฟโรดอะไรนะเรียกว่าขับสองล้อเหลือๆไปได้ทั่วไทยแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรกำลังดีเลยไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับวันนี้เป็นโมเดลปีผลิต สองพันสิบเก้า แท้ๆเลยนะฮะเป็นรถบ้านสองมือนะแต่ก็อย่างที่เรียนไปนะเจ้าของเดิมหาเล่มทะเบียนไม่เจอจริงๆหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะแต่รับรองว่าตัวรถเนี่ยโอเคปกติสมบูรณ์ดีสภาพยอดเยี่ยมแน่นอนรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาจากราคารถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ Walk in หน้าร้านเราขายเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทและพิเศษยิ่งกว่าเดิมสำหรับคนดูคลิปนี้เลยซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์อาจจะยากหน่อยนะแต่ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาถูกเกินครึ่งเฮ้ยนี่มัน Fortuner นะฮะอ่าเพราะฉะนั้นใครรับราคาได้ไม่ใช่ใครรับเงื่อนไขเรื่องเล่มทะเบียนได้ไอราคานี่มันสุดยอดอยู่แล้วถูกกว่าท้องตลาดเป็นแสนเพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะอ่ะมีรับประกันให้เหมือนเดิมด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมทุกประการและก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้เหมือนเดิมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย สวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับ เพราะว่าราคานี้ตลาดแตกแน่นอน ฝ่ายขายเราเตรียมตัวสายไหมกันได้เลย อย่าช้าวิ่งเลยฮะ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์ครับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ปิดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม